วิสาขบูชา ว่าวันนี้เป็นวันที่ระลึกแก่พระพุทธเจ้าโดยตรง เป็นวันประสูติเป็นวันตรัสรู้เป็นวันปรินิพพานของพระองค์ เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านก็ทำหน้าที่ของท่าน ความเป็นพระพุทธเจ้านั่น มีอยู่สองขั้นตอนคือว่าท่านทำหน้าที่ ส่วนของพระองค์เองเสร็จสิ้นแล้วคือตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว แต่หน้าที่ของพระพุทธเจ้านั้นยังไม่หมด คือจะต้องทำหน้าที่พระพุทธเจ้าโดยตรงโดยเจาะจง ยิ่งขึ้นไปอีกคือการ เทศนาสั่งสอนสัตว์ที่เรียกว่าโปรดสัตว์ หรือขนสัตว์ ให้ข้ามกองทุกข์ ให้ข้ามวัฏฏะสงสารไปได้นี่เป็นหน้าที่ เมื่อท่านตรัสรู้แล้วท่านก็ทำหน้าที่นี้จน สิ้น พระชนมายุของท่าน ซึ่งกล่าวกัน ว่าเป็นเวลานานถึงสี่สิบห้าปี นี่ท่านทำหน้าที่ ของพระพุทธเจ้า เป็นเวลาสี่สิบห้าปี ก็มีเรื่องมากมายนะ ท่านได้ทำอะไร มากมายทีเดียว แต่ว่าดูเหมือนว่าเราจะรู้กันน้อยเกินไป เพราะเรามัวแต่พอใจเสียว่า เราทำพิธีก็พอแล้วเราทำพิธีก็พอแล้ว ถึงวันพระ หรือวันสำคัญ ก็มาทำพิธีรับศีล รับสรณาคมรับศีลหรือพิธีอื่นๆก็ทำไป แล้วก็พอใจเสียว่าพอแล้ว นี่จะเป็นเหตุให้เรา ไม่รู้จักพระพุทธเจ้า หรือว่าถ้ารู้จักพระพุทธเจ้าก็รู้จักตามความคิดความนึกความเห็นของตนเอง อย่างนี้ต้องเรียกว่า พระพุทธเจ้า ตามทัศนะของบุคคลนั้นๆคือเขาคิดเอาเองนึกเอาเอง สมมติเอาเอง ก็แล้วแต่ มันเป็นพระพุทธเจ้าตามทัศนะของบุคคลนั้นๆนั่นแหละมันเป็นผลของการที่ ยังไม่เข้าถึงธรรมะ